ฮัลโหลพวกเธอวันนี้เป็นวันอะไรคะหกทับหกควรจะซื้อข้าวซื้อของนะคะไม่ใช่มาบอกรักผ่านโซเชียลแบบนี้วันนี้สามคู่ช่ำช่ำฉ่ำโบ๊ะ เอาคู่แรกก่อนอยากให้พวกเธอได้ดูกัน ฟินมากสุดหล่อนนกุล กับพี่สาวคนสวยแอฟทักษอร วันนี้วันเกิดฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็เลยแบบว่า ฉ่ำไปเลย
ทำยังไง
บอกความรัก น่ารักมากนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆแต่ว่า เราคนนอกอะเนาะเราก็มีความสุขไปด้วย เวอร์ปะไม่เวอร์เพราะว่าเราชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ทักษอรคะแม่บอยบอกหนูเสมอถูกไหมคะว่า อิจฉาเวอร์ และยิ่งฝ่ายชายบอกว่าอายุยี่สิบแปดครบรอบวันนี้วันที่เกิดหกมิถุนายนวันเกิดพร้อมจะมีครอบครัว แคปชั่น ก็หวานเหมือนกันนี่ฉันอ่านเลย Happy Birthday ค่ะวันเกิดปีนี้ยิ้มมากขึ้นถอนหายใจน้อยลงแล้วเพราะใครนะ มีความสุขมากๆสมหวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ โอ้ยเป็นการอวยพรที่ไม่หวานไม่มีคำว่าหวานไม่มีความว่ารัก แต่ทุกถ้อยคำมันคือแบบออฟฟินน่ะอิจฉาจังเลยแปลว่าพี่แอฟกับน้องนนกุลก็คือ ดูแลหัวใจเยียวยาสิ่งที่มันแบบดราม่าดราม่าดาใจกันมาตลอดแล้วก็ผ่านมันมาได้เนาะชอบคำว่าถอนหายใจน้อยลงแล้ว อืมแปลว่าก่อนหน้านี้ก็คือ หนักอยู่พี่บอยก็วิเคราะห์น้องสงสัยแบบต่างคนต่างยิ้มให้กันมากขึ้นต่างคนต่างฮิวใจให้กันมากขึ้นแน่ๆก็เลยมีค่อยความถ้อยคำมาว่าถอนหายใจน้อยลงแล้วจริงไหมน้องแอฟเล่าสิคะ อิชาเวอร์แล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องแบบว่าจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแอฟทักษอรจะมีน้องโอ้อะไรกันไม่รู้ฉันก็แบบว่าแค่อ่านข่าวฉันก็ฟินแล้วว่า อีกคู่หนึ่งที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่า จะ love เวอร์อเล็กซ์ธีรเดช กับโบเมลดาฮัลโหล ปิดตาเซอร์ไพรส์ นี่ทำคอนเทนต์หรือว่าเซอร์ไพรส์จริงช่วยตอบแม่บอยด้วยแต่ว่าดูอาการที่แสดงออกของโบแล้วแม่บอยอยากจะบอกว่า เซอร์ไพรส์เนาะ โอ้ฉันก็อยากมีแฟนแบบเซอร์ไพรส์ฉันอย่างนี้บ้างโอบฉันลงจากรถตู้ รถหรู แล้วเดินเข้าไปในงานแล้วพอเปิดตามมากับเพื่อนฝูงแล้วก็มีเค้กวางเต็มโต๊ะแบบนี้เลย นี่เป็นแบบวันเกิดที่เขา เกิดล่วงหน้าไปแล้วเนาะสี่มิถุแต่ว่าเพิ่งจะเอามาลง มาลงวันที่หกเดือนหกก็คือข้าวของไม่ต้องซื้อดูคลิปดาราบอกรักกันดูคลิปหวานๆมาอีกคู่นะคะอืม อันนี้หวานน้อยๆแต่ว่าน้ำทะเลที่เดินอยู่ตรงนั้นก็คือ ไม่เค็มแล้วค่ะเป็นน้ำเชื่อมไปเลยนะคะนี่คือความรักของเจมส์จี กับสาวคนสวยนอกวงการนะคะก็ เปิดตัวถี่ขึ้น ชื่ออะไรนะคะ
โฟม
น้องโฟมที่ถามทีมงานนะบางทีฉันก็แก่เกินกว่าที่ฉันจะมาจำว่าแฟนดาราคนนู้นคนนี้ชื่ออะไรนะอันนี้เรียวมากเลยนะน้องโฟมก็เปิดตัวมากขึ้นและแคปชั่นแคปชั่นนี่อยากให้ทุกคนได้เห็นแคปชั่นนะคะ น้ำมีสถานะเป็นของเหลว คุณมีสถานะเป็นของผม แคปชั่นมีเป็นแสนแต่มีแฟนคนเดียวนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายฮัลโหลงานหลักคือทำให้เธอโกรธงานโปรดคือทำให้เธอรักเจมส์จิ คิดเองปะเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะโอ้ดีใจกับทุกคู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราเขาก็เปิดตัวกันเยอะขึ้นถูกปะถ้าพูดในในประเด็นที่พี่บอยจะเล่าก็คือ เขาก็ไม่ต้องแอปเยอะเขาก็ไม่ต้องกักเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ธรรมชาติเนาะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะพี่บอยว่ามันมันดีนะแล้วในสังคมเดี๋ยวนี้แฟนคลับเขาก็เปิดกว้างเนาะอีแฟนคลับบางคนที่รับไม่ได้เรื่องดารามีแฟนนะคะก็ต้องทำใจนะคะก็ต้องเปลี่ยนไปรักคนอื่นที่เขาไม่เปิดตัวแต่พี่บอยว่าการเปิดตัวดาราในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพราะว่าเราต้องรักที่เนื้อแท้ความเป็นดาราค่ะไม่ใช่รักที่เรื่องราวของการสร้างภาพ ถูกปะ ว่าจะเป็นคู่แม่แอฟอันนี้เป็นคู่ที่แบบอาจจะพูดตรงไปตรงมารักต่างวัยแต่มันเป็นรักต่างวัยที่ฮิวใจหรือจะเป็นคู่เอ่อ
โบโบก็ชัดเจนในความเป็นแบบว่านักนักแสดงดาราสมัยใหม่ที่แบบเปิด
โบเมลดากับอเล็กซ์แต่พี่บอยว่าเขาก็เป็นแบบเปิดตัวฉ่ำๆดีอันนี้คู่นี้ชอบและสุดท้าย สุดท้ายเลยเจมส์จิพี่บอยว่าแล้วไงใครจะดราม่าเรื่องผู้หญิงของผมผมก็ไม่แคร์แล้วเจมส์จิดูแมนพี่บอยชอบออกมาปกป้องน้องโฟม ดีเลิศนี่แหละคือพระเอกที่ฉันต้องการไม่ใช่พระเอกที่จะต้องมาสร้างภาพ ไม่พูดเรื่องจริง รักก็คือรักถูกไหมคะ นี่คือหกเดือนหกที่เป็นประเด็นที่ต้องหยิบมาพูดจากสามคู่รัก ชอบไหมถ้าชอบคอมเมนต์ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ที่ไม่ชอบถ้าชอบคอมเมนต์แล้วกดไลค์กดแชร์กด follow กด subscribe ให้แม่บอยด้วยบ๊ายบายติดตามคลิปหน้านะเธอ